พุทธเนี่ยลึกซึ้งยิ่งกว่าตาเนื้อในตาเนื้อเห็น พุทธเนี่ยลึกซึ้งกว่าทำไมลึกซึ้งกว่าล่ะเพราะพุทธเนี่ย ปฏิบัติต้องปฏิบัติจริง ต้องทำจริงถึงจะได้ตรงนั้นถ้าไม่ทำจริงมันไม่ได้นี่เรื่องจริงอืม เอาเข้ามาเร็วเจ้าทั้งหลายเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์สวัสดีนะครับนะท่านตาไฟนะ ถามว่าถามว่าทำไมผมถึงได้บอกไงว่าผมบอกแล้วมาทำร้ายผมสุดท้ายผมผมก็ดูมองดูไงผมมองดูแล้วมีโอกาสล่มสูง บริษัทจำกัดแล้วนะ นะพอพอเปิดเป็นบริษัทจำกัดนะไปด่าคนอื่นเขาด่านู่นด่านี่ผลประโยชน์พอตัวเองเปิดเป็นบริษัทบอกให้คนอื่นเขาไปด่าไม่ใช่นะ น้ำมนต์ไม่ใช่เนรฉานวิชาเป็นวิชาที่ไปดูมาจากพระไตรภูมิครับใช่เขาบอกอย่างนี้แต่อันเนี้ยของหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าว่ามีวิชาหนึ่งท่านได้มาจาก พระกรรมฐานอันนี้เหรียญพระสารีบุตรตัดกรรมรุ่นสองนะของวัดท่าซุง หมดไปจากวัดแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เห็นว่าในวัดก็สร้างรุ่นสามมาแต่รุ่นสามผมก็ไม่รู้หมดไปยังนะแต่เหรียญที่ทำได้ดีนะคือเหรียญเหรียญทำน้ำมนต์นะท่านบอกว่าพระสารีบุตรพระพุทธเจ้าเชิญท่านเชิญหลวงพ่อสิงห์ดำไปบอกว่าจะให้หลวงพ่อสิงห์ดำเป็นหมอเพราะตอนนี้เข้าสู่ยุคที่ท่านบอกว่าเป็นยุคของอาวุธชีวภาพ อย่างโนโรไวรัสนะแล้วก็โรคอีกโรคหนึ่งแล้วโรคหวัดใหญ่เนี่ยที่ทำให้คนตายเนี่ย มันมันเกิดจากมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการสร้างของมนุษย์นะแล้วมันมีอยู่จริงไงแต่เดิมไงผมบอกแล้วว่าเหรียญทำน้ำมนต์หรือของทำน้ำมนต์มันมีอยู่จริงแต่แค่เพียงคนนั้นน่ะมีหรือเปล่ารู้จักหรือเปล่าเข้าใจหรือเปล่าถ้าไม่เข้าใจก็คือโง่ไง เพราะว่าความฉลาดมันก็คือสำหรับมันจะขึ้นกับอะไรคนที่ คนที่อะไรคนที่ คนที่ฝึกฝึกปฏิบัติกรรมฐานเพราะคนที่ฝึกกับปฏิบัติกรรมฐานจะเห็นของจริงตลอดแต่คนที่ไม่ได้ฝึกอ่ะจะไม่รู้เรื่องทำไมไม่รู้เรื่องเพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติไงจะเอาแต่แค่เพียงว่าไอ้ที่เห็นตาเนื้อเห็นตาเนื้อเห็นก็ไม่ละเอียดเท่ากับตาในเห็นเพราะตาในเห็นนั่นคือตาที่เห็นด้วยจิต จิตเนี่ยถามว่าขนาดหลวงตามหาบัวยังพูดเลยว่าพระพุทธเจ้าสื่อกับมนุษย์ด้วยอะไรด้วยพลังจิตนะพลังจิตนั่นคืออะไรคือคนที่ปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิเป็นประจำน่ะนั่นแหละนะ โหยคนจะไปเป็นพระอรหันต์เนี่ยถามว่าต้องต้องมีกระแสธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยมหาสาวก ถามว่ากองที่หนักที่สุดในกรรมฐานทุกกองคืออะไรคือ คือคือพระพุทธเจ้ากับพระอริยมหาสาวกส่วนพระปัจเจกนั้นจะสอนให้หรือไม่สอนให้นั้นขึ้นกับแต่ว่าวาระธรรม สมมุติว่าคนนั้นน่ะได้เวลาที่จะ อะไรได้เวลาที่จะรู้เรื่องราวของการปฏิบัติแล้วจะได้เป็นอนาคาสกิทาคาหรือเป็นโสดาหรือจะเป็นพระอรหันต์ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นน่ะมีจิตใจเคยปฏิบัติมาไหม ก็เหมือนกับแม่แม่แม่ของพระพุทธเจ้าอ่ะต้องบำเพ็ญมาหนึ่งแสนอสงไขยกำไรแสนมหากัปต้องต้องเป็นแบบสาวกก่อนแล้วถึงจะสามารถฟังธรรมแล้วเข้าใจรู้เรื่องได้แล้วต้องตั้งความปรารถนาว่าจะเป็นพระมารดาด้วย